เฮ้ย นึกว่าตายแล้ว
ไก่สวัสดีค่ะ
ว่าไงพี่เอาพี่ไก่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าไงพี่ ว่า อะไรสนใจเลย
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมีแต่เบอร์ใหญ่ๆ <laughs> ชน
สวัสดีครับพบกับช่องสะสมเพราะศรัทธาพุทธคุณนะครับวันนี้มาเดินตลาดนัดพระครับเลยอัดคลิปนะครับมาให้ชมบรรยากาศตลาดนัดพระในที่แห่งหนึ่งนะครับ
หลวงพ่อลาภปีไหน
ก็เดี๋ยวเดินซื้อสักพักหนึ่งนะครับได้พระรายการไหนมาบ้างมารีวิวให้
ลาบ ของ พี่เขา
เหรอสวัสดีครับ
ชมกันเล่นๆ
เขาขายไปแล้วพี่
ชมกันเพลินๆนะครับ
อืมขายไปแล้ว
เขาขายไปแล้ว พี่เขาฝากวาง
อืม
ให้เอากลับบ้านไปให้เขาด้วย
อ๋อ
เนาะ
เยอะไป ชุดใหญ่เลยชุดเดียว
ผมสาบานต่อหน้าหลวงพ่อว่าจะเลิกซื้อหวย
อย่า ไม่อยากฟังคำนี้
ตกใจ
อีกที่ชุดเล็กไปด้วย
ไม่เอาชุดเล็กอะ
ดูดิ
ไม่ชอบ
ไม่หาไม่ลืมไม่ลืมว่ะ
ถ้าถูกมันได้น้อย
ลืมมองลืมนึกถึงเลยเนี่ย
เออถ้าถูกมัน
หายลืมลำลืมลำลำไปเลย
เอานี้แหละพี่
ยังไม่ไม่
ผมหาตังค์อยู่200ผมจะซื้อลอตเตอรี่วันนี้ ไม่ได้จริง
เหรอ สวัสดีจ้า เอ้ยไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
สวัสดีค่ะยัง
ไม่แพงครับพี่ไก่ชมเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวจังเลยเนาะ
อ๋อ
35
โอ้โห แท้เลย
อ้าวแท้ดิเราซื้อมา7,000นี่ของเดิมมันนะ กูตีแปะมาเนี่ย
ผมดูไม่ดีว่ะพี่
ว่า
เสือเท่าไหร่พี่
เสือไป700ไป
ไม่ใช่กรอบเงินนะพี่
เงินผสมอะ
อืม
อ๋อวันนี้เหรอ วันนี้
เงินผสม
ผสมน้อยมากๆอะ
ผสม แต่นี่มัน ตามันไม่ต้องดูกล้องเลยไม่ต้องจับกล้องเลย
อืม ดูตาเปล่าแล้วผมอะ
น้ำเพอ ลากแท้หน่อย
โอเคครับทุกท่านผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับแล้วก็เป็นพระ ชุดนี้นะครับที่ ผม เดินซื้อมานะครับที่ตลาดนัดพระ อันนี้แบบพูดตามตรงนะครับ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าดูเป็นดูเก่งไม่รู้เก๊รู้แท้นะครับแต่ ซื้อเพราะ ความชอบนะครับเราชอบเก็บชอบสะสมมีความ ศรัทธาในพระเครื่องวัตถุมงคลครับก็ซื้อตามความชอบนะครับถ้าไปซื้อว่าต้องแท้เหมือนวงการเขาต้องผ่านการตรวจสอบต้องมีบัตรรับรองรับประกัน ปวดหัว <laughs> พูดตรงๆครับเอาที่เราสบายใจดีกว่า ที่นี่ครับผมซื้อช้อน <laughs> นะครับเป็นช้อนขันลงหินเก่านะผมก็ ชอบเก็บพวกของสะสมที่ว่าเป็นของโบราณด้วยนะครับ พวกขันลงหินช้อนทองเหลืองช้อนเงินช้อนนาคอะไรพวกนี้ครับ ก็ชอบเก็บนะครับ อันนี้ ซื้อเหมาเขามาเลยนะครับ เก่าผมชอบนะครับ ขันลงหิน ผมเคยศึกษานะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เครื่องลงหินเนี่ยจะเป็นโลหะที่ นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ เขาเรียกว่าทองม้าล่อหรือว่าทองประแจจีน คนจีนก็นำมาทำเป็นเครื่องใช้ภาชนะทำเป็นเครื่องลงหินขันลงหิน นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นขันทุบนะฮะไม่ได้เป็นขันกลึงเหมือนกับ ขันทองเหลืองปัจจุบันนี้ ต่อมานะครับยุคขันของคนไทยนะครับเครื่องลงหินของคนไทยเนี่ย ก็เล่นแร่แปรธาตุนะครับนำโลหะทองแดงกับดีบุกมาผสมกัน นะครับแล้วก็สร้างเป็นเครื่องใช้ภาชนะขึ้นมาก็เป็นขันลงหินโดยช่างฝีมือคนไทย จริงๆภูมิปัญญา ชาวบ้านของคนไทยยุคเก่าๆนี้เขาเก่งนะ ส่วนตัวผมนะครับ การทำเครื่องใช้ภาชนะการ ประดิษฐ์สิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับ ถ้าจะให้สวยก็ต้องขัดนะครับแต่อยากได้ความวินเทจก็ ปล่อยไว้แบบนี้นะครับแบบเก่าเดิมๆใกล้ตักบาตรเทโวแล้วครับได้ทัพพี ไปตักบาตรละ แล้วก็ได้เป็นพระเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเลี่ยมเงิน เป็นเครื่องรางนะครับ อย่างเช่น องค์นี้ก็ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี19ครับ พร้อมเลี่ยมเงิน เสียดายครับห่วง คนขายเขา ทำหาย <laughs> กล้องไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ต้องใส่มาโครนะครับพอดีผมไม่มีมาโคร <laughs> แต่ก็ ชอบความคมชัดนะครับ ชอบโค้ดมีโค้ดด้วยนะครับนี่ ลงกล้องไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ครับ ก็ดูกันคร่าวๆเนาะทุกท่านชมกันเล่นๆชมกันเพลินๆนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไลฟ์สด นะครับก็อัพ คลิป ลง YouTube นะครับดูกันเพลินๆ แก้เหงาไปนะฮะ ได้สิงห์นะครับสิงห์ งอแกะ งานช้างแกะขออนุญาตใช้คำอ้อมๆนะครับ ใช้คำตรงๆเดี๋ยว AI YouTube เล่นงานเอา <laughs> เดี๋ยวช่องมีปัญหานะครับ เป็นสิงห์ตาแดงนะครับผมก็ดูว่าเป็น หลวงพ่อหอมนะครับ ตลาดที่ผมไปเดินเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดล่าง ตามวงการพระ นะครับก็คือ เป็นตลาดที่ชาวบ้านมานั่งขายบ้างคนเล่น คนเก็บสะสมมานั่งขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าเป็นพระโรงงานพระ ตลาดล่างนะครับถ้าตลาดบนก็จะเป็นแบบ ตู้พระในซุปเปอร์อย่างเงี้ยนะครับในศูนย์พระ นะครับอันนี้ก็ตลาดล่างแต่ตลาดไหนก็เหมือนกันแหละนะครับเอาที่เราชอบ เพราะว่าเป็นสตังค์เรานะครับ สตังค์เราซื้อนะครับถ้า เราจะเอาให้คนอื่นเขาชอบแต่ใช้สตังค์เราซื้อมันก็ ไม่ใช่เรื่อง <laughs> องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับผมดูว่าเป็น เนื้อไม้โพ นะครับคล้ายๆเป็นไม้โพแกะ เป็นพระปิดตานะครับ ก็ดูความเก่าแล้วครับดูชนิดของไม้ ได้ตะกรุดมา2ดอกครับดอกนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับตะกรุด ธงชาติ นะครับ ไส้ในก็เป็นทองแดง ตะกรุดหลวงพ่อทบเนี่ย อันนี้แบบไม่ได้แบบสอนกันหรืออะไรนะผมก็ดูไม่ค่อยเก่ง แต่พอจดจำได้ครับ อย่างแรกเลยก็คือดู ไส้ตะกรุดที่เป็นทองแดงครับ ดูให้เก่าแบบธรรมชาติครับแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับก่อนที่จะม้วน จะตัดมุมนะฮะตัดมุมทั้ง4ด้าน แล้วก็ม้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรอยตัดเฉียงๆแบบนี้ครับ แล้วก็ดูชนิดของเชือกนะครับ เชือกหลวงพ่อทบเนี่ยจะเป็นเชือกดิบอะครับเชือกป่านจะไม่มีขน แล้วก็ดูสีที่ลงครับ สีน่าจะเป็นสีชาตินะฮะ ชาติแดง ชาติขาว ชาติน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูวิธีการขึ้นเชือกดูเชิงช่าง อะไรประมาณนี้นะครับ ดอกนี้เป็นหลวงพ่อเตียงนะครับเกจิคณาจารย์สายจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้าง เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกทีหนึ่ง นะเอกลักษณ์นะครับตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษกับหลวงพ่อเตียงเนี่ย หัวท้ายจะมีอั่วนะครับ อั่วสองข้างแล้วก็ จะหุ้มด้วยเนื้อตะกั่วนมนะครับ องค์นี้รอยจานมีครับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับเชือกเคียนก็ เป็นเชือกเดิมๆนะฮะ แล้วก็จะได้ สมเด็จโอ้ยโทษทีครับกล้องคว่ำครับ ไม่ได้แบบบันทึกไลฟ์สด อัปโหลดอย่างนี้มานานครับ ไม่ค่อยชิน <laughs> ได้สมเด็จมานะครับ ได้มา 2-3 องค์ได้ โอ้โหสมเด็จนี่ ก็ต้องเอาแค่ชอบอย่างเดียวแหละครับ เกิดไม่ทัน <laughs> ผมอาจจะลงกล้องไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ครับก็ดูกันเล่นๆไปครับ เนื้อเหมือนจะแบบ เหมือนแก่ผงน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับ มีเม็ดมวลสารหลากหลายสีสัน อันนี้จะเขาเรียกอะไรนะ รอยกาบหมาก นะครับคือผมเคยอ่านหนังสือพระเกี่ยวกับสมเด็จนะครับ เขาจะใช้ ไม้กระดานนะครับกดเข้าไปในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ไม้กระดานกดนะฮะแล้วก็เคาะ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 อย่างเงี้ยนะครับให้มวลสารเนี่ยมันควบแน่นเข้าไปในบล็อกแม่พิมพ์ นะมันก็จะเกิดเป็นร่องรอยของไม้กระดานแบบนี้ครับเขาก็เลยเรียกกันว่ารอยกาบหมาก อันนี้อ่านตำราดู <laughs> ด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ได้มา 3-4 องค์ครับสมเด็จ ตรงนี้อีกองค์นึงน่าจะเป็นพิมพ์ เจดี หรือเปล่าครับไม่ค่อยแม่นพิมพ์เท่าไหร่ครับ สมเด็จนี่ไม่ค่อยซื้อแพงหรอกครับ <laughs> เต็มที่ก็ ซื้อไม่เกิน500นะครับ ถ้าไม่ใช่ของพ่อของแม่เก็บไว้นะถ้าไปเดินซื้อตามสนามพระเองเนี่ย ก็จะซื้ออยู่200 300ประมาณนี้ครับไม่เกิน500คือ เราก็ซื้อตามกำลังเราไม่ค่อยถนัด พระเนื้อผงอะไรแบบนี้นะครับ มีอะไรอีกแล้วก็มีอีก2องค์ครับสมเด็จน่าจะ พิมพ์ เจดีย์ทั้งคู่นะครับ เดินตลาดพระก็ รู้สึกเพลินดีนะครับ คือเป็นสิ่งที่เราชอบเราก็ไปเดินดูครับเหมือนเราชอบซื้อของมือสองนะครับเราก็ไปเดินตลาดนัดคลองถมก็จะมี ของมือสองครับเราชอบเก็บพระ นะครับเราชอบส่องพระเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไปเดินตลาดนัดพระ องค์นี้ สิงห์นะครับ ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองก็ต้องตีเข้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ เป็นงอแกะนะครับ งอแกะหรือว่างานช้างแกะเป็นงานแกะมือครับ อวบอ้วนดีครับ เราก็จะเห็นรอยเครื่องมือช่างนะครับรอยสิ่ว รอยแกะรอยแซะนะฮะ ถ้าเป็นของใหม่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เครื่องแกะหมดนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องกอฟันอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีเครื่องมือหลายหัวเหมือนหัวสว่าน ที่เคยเห็นนะฮะ องค์นี้ก็ งอแกะ นะฮะงานช้างแกะสิงสามขวัญก็ หนีไม่ออกครับ ต้องตีเข้าข้างตัวเอง ว่าเป็นหลวงพ่อเดิม พูดอย่างนี้จะมีใครมาด่าผมในคอมเมนต์หรือเปล่า โดนบ่อยนะครับ คือดูเก่งดูเป็นเก๊แท้อะไรมันอยู่ที่ตัวเราพึงพอใจทั้งหมดแหละ วงการพระเครื่องก็รู้ๆกันอยู่ นะครับ ดราม่ามีตลอด <laughs> อันนี้ก็เครื่องรางนะครับ นี้จะ เป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวแกะ เขี้ยวสอแล้วครับเก่าดิ แกะแบบเต็มเขี้ยว แล้วก็กระเช้าเนี่ยเป็นนาคนะครับ กระเช้านาค เก่าฉ่ำครับงานแกะมือ มีรอยจาน รอบองค์เลยนะครับ ได้มา2องค์ครับแกะเป็นเขี้ยวนี่อีกองค์หนึ่ง กระเช้านี้ก็เป็นงาน handmade นะครับ กระเช้านาคเขาจะเห็นรอยเชื่อมเห็นไหมครับ รอยเชื่อมรอยออกติดกัน องค์นี้ตามมุมมองผมก็ดูเก่าดีนะ ได้อะไรมาอีก นี่เลย หลวงพ่อเงิน เนื้อผงพุทธคุณลงรักลงทองนะครับ เก่าดีครับ เป็นเนื้อผง พุทธคุณนะครับ เสียงอาจจะดูก้องๆหน่อยนะครับผมไม่ได้ ใช้ไมค์นะครับ ไม่ได้มีกล้องมาโค ก็ทำแบบบ้านๆนี่แหละครับ แบบภูทรครับอัดคลิปลง YouTube เนื้อผงพุทธคุณนะครับ จริงๆหลวงพ่อเงินทันตัวเนี่ยเอาตามข้อมูลจากคนพื้นที่นะมีทุกเนื้อ นะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่เนื้อโลหะอย่างเดียวนะครับเนื้อดิน เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เนื้อแร่ขี้นกเขาเป้าอะไรพวกนี้ครับมีหมดเนื้อตะกั่วรองพิมพ์พวกนี้ มีนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็เนื้อดิน เนี่ยครับตรงนี้เนื้อดิน เป็นพิมพ์ขี้ตา ลงรักด้วยนะครับ แต่รักเนี่ยก็ จะหลุดลอกออกไปเยอะพอสมควรแต่พอเห็นบ้างครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา จริงๆตามข้อมูลของคนพื้นที่นะอย่างผมก็คนพื้นที่นี่แหละคนจังหวัดพิจิตรนะครับ เคยได้ยินได้ฟังมาว่าพระพิมพ์แรกที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างเนี่ยก็คือ พิมพ์นิยมเนี่ยแหละพิมพ์ขี้ตาครับโทษทีครับเป็นพิมพ์ขี้ตา เนื้อแรกที่สร้างคือเนื้อดินนะครับ สาเหตุที่สร้างเป็นเนื้อดินเนื้อแรกเนี่ย อันนี้ผมวิเคราะห์โดยความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือ1สร้างง่าย นะครับก็คือไม่ต้องหลอมละลายโลหะ นะครับเราทำมวลสารเสร็จอะไรเสร็จกดใส่บล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังประกบกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ประกบกันนะเราก็ จะเห็น รอยตะเข็บ ด้านข้างนะครับประกบกันแค่นั้นก็เสร็จ นะครับและเนื้อดินเนี่ย คือ มวลสารหาได้ ค่อนข้างง่ายตามแหล่งธรรมชาติทั่วไปนะครับก็คือเนื้อดิน มีเยอะแยะมากมายนะครับสร้างง่าย แล้วก็เนื้อหามวลสารหาง่ายก็เลยเป็นเนื้อดินก่อนที่จะวิวัฒนาการมาเป็นเนื้อโลหะนะครับ อย่างองค์เนี้ยเนื้อโลหะ มันก็ขั้นตอนก็จะมีวิธี ค่อนข้างหลากหลายขั้นตอนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา อย่างแรกต้องแกะหุ่นนะครับแกะหุ่นต้นแบบ แกะหุ่นเสร็จนะครับก็ต้องมาทำบล็อกพิมพ์นะฮะแบบด้านหน้าด้านหลังก็คือบล็อกหน้าบล็อกหนึ่งบล็อกหลังบล็อกหนึ่ง ได้บล็อกแม่พิมพ์แล้วก็ ถอดหุ่นนะครับใช้ขี้ผึ้งมาทำการถอดหุ่น แต่งถอดเสร็จแล้วมาแต่งหุ่นนะครับแต่งให้สวยงาม แต่งหุ่นเสร็จมาแวกน้ำมูลวัว แวกน้ำมูลวัวก็มาสำรอกหุ่นเทียนออกนะครับ สำรอกหุ่นเทียนออกก็ ต้องมาเข้าดินนะฮะดินอ่อนดินแก่โอ้โหหลากหลายขั้นตอนครับกว่าจะได้มาเป็นองค์ <laughs> องค์นี้ก็หลวงพ่อเงินครับองค์นี้ผมซื้อมา ชอบทั้งพระชอบทั้งตลับนะครับตลับเป็นตลับเงิน ฝาพับ หนามากนะครับ ถ้าทำใหม่ ผมว่าน่าจะมี 2,000 กว่ามั้งเฉพาะตลับเนี่ยนะฮะ งานขึ้นมือด้วยครับ องค์พระก็เป็นพิมพ์ขี้ตา พิมพ์นิยมกับพิมพ์ขี้ตา ลักษณะการหล่อนะก็คล้ายๆกัน นะครับคือหล่อแบบหล่อโบราณ แต่ต่างกันตรงที่ การ พอกหุ่นแล้วก็การติดสายชนวนอย่างหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ จะติดสายชนวนแบบก้างปลา เต็มที่ช่อหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณไม่เกิน20องค์นะประมาณ19องค์โดยทั่วไป นะครับเวลาทุบเบ้าออกมาทุบดินออกมาเนี่ย พิมพ์นิยมเนี่ยก็จะได้จำนวนพระหลายองค์นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาจะหล่อแบบทีละองค์ หล่อแบบเบ้าหก นะครับหมายความว่าทุบเบ้าออกมา1องค์นะก็ได้แค่1องค์ นะครับ อันนี้ไม่ได้เก่งหรืออะไรนะผมก็ จำเข้ามาอีกทีนะครับ องค์นี้ก็กรอบเงินนะครับ เงินปิดหลัง องค์นี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ผมดูว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ไม่รู้ที่ครับ ไม่รู้ที่เลยแต่เก่าดีครับถ้าให้เดานะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อทับหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ แต่ได้เลี่ยมเงินมา องค์นี้หลวงพ่อปานนะครับ อันนี้เลี่ยมเงินนะครับเงินหนามากพิมพ์ไก่ ไก่หางพวงนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็จะมีไก่หางพวงหางสามเส้น พิมพ์ครุฑนะครับพิมพ์หนุมาน ปลาเม่นเอ้ยปลาหมอ เม่นนะครับ มีอีกนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปานเนื้อดินด้านบนนี่จะอุดผงไว้นะครับ พร้อมเลี่ยมเงินหนาดิ เลี่ยมเงินอีกองค์ องค์นี้ ผมชอบนะครับ กรอบตีเกลียวด้านข้างด้วยครับกรอบเงิน พระ เปียกทองนะครับเปียกทองมา น่าจะเปียกทองคำเนี่ยนะผมว่านะครับคิดเข้าข้างตัวเองนะ ตรงนี้จะเป็นรอยจานมือนะครับ รอยจานมือ เป็นพระกริ่งครับ ส่วนตัวผมดูว่าน่าจะเป็น อ๋อเขาเขียนบอกนี่ กริ่งปวเรศ นะครับ พระกิ่งปวเรศเปียกทอง ตรงนี้จะแต่งนะครับใช้เครื่องมือช่างแต่งเป็นร่องๆเงินหนาดีครับพระก็สวยดี เลี่ยมเงินอีกองค์นึงนะครับองค์นี้ หลวงพ่อเดิมนะครับ เลี่ยมเงินแท้ เป็นรูปเหมือนปั๊ม เนื้ออาปาก้าครับ <laughs> ดูไม่เป็น ก็ซื้อแค่ชอบแล้วครับ เนื้อปากกา องค์นี้ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรครับ ซื้อเพราะ ความสวยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือราคาไม่แรงมาก <laughs> คือต่อเขาได้เราสู้ไหวเราก็ซื้อครับ ถ้าว่าโอ้แรงเกินไป นะครับเราก็เก็บตังค์ไว้ซื้อทองดีกว่านะแต่ตอนนี้ก็โอ้โหซื้อไม่ไหวครับทอง พระรัตนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเป็นพระในหมวดหมู่ของพระราชการอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่สวยดี องค์นี้หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหล่อโบราณออกวัดหนองหลวง พิมพ์ฐานสูงครับเป็นเนื้อตะกั่ว แต่อันนี้ส่วนตัวผมนะอย่าหาว่าผมแบบขี้โม้หรืออะไรนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมมองว่าเก่า เป็นเนื้อตะกั่วนะครับบางคนเขาก็ตีว่าเป็นตะกั่วรองพิมพ์นะฮะ คือจะรองพิมพ์หรือไม่รองพิมพ์ยังไงก็ขอให้เนื้อเก่าไว้ก่อนแหละ นะบางทีพระยุคเก่าเนี่ยนะครับเกจิคณาจารย์ยุคเก่า เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีเนี่ยพิมพ์ทรงเนี่ยมันทำกันเหมือนอยู่แล้วนะครับตำหนิพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ย แต่สิ่งที่ยังทำไม่ได้เนี่ยก็คือ เก่าแบบธรรมชาตินะครับเก่าแบบผ่านกาลเวลา เพราะคนเราเนี่ยมันโกงกาลเวลาไม่ได้ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของแต่ละคนนะเนาะว่า จะมีวิธีการแยกแยะเก่าแบบธรรมชาติเก่าแบบฝีมือมนุษย์อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมได้ ชินราชใบเสมา ได้เจ้าของเดียวกันแหละ สององค์เรียกมาให้พร้อมแต่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าพระสององค์เนี้ย ล้างมาแน่นอน นะครับแต่ว่าเป็นเนื้อชินเงิน เป็นเนื้อชินเงินครับแต่ล้างมาจะเป็นสองพิมพ์นะครับ องค์นี้จะเป็นชินราชใบเสมาฐานสูง องค์นี้จะเป็นใบเสมาฐานเตี้ยสังเกตดูฐานจะไม่เท่ากันนะครับ พระล้างมาครับแต่เป็นเนื้อชินเงิน ทำไมถึงเป็นชินเงินผมดูว่ามันมีประหลอดนะครับทุกท่าน <laughs> นะฮะมีประหลอดเงิน พรายเงิน ขึ้นมานะครับก็ดูว่าเป็นเนื้อชินเงินแน่นอน เนี่ยครับ ซื้อตามความชอบครับชมกันเล่นๆนะทุกท่านวันเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรครับก็ไปเดินตลาดนัดพระ แล้วก็ซื้อพระมารีวิวให้ชมกันครับ เพราะว่าคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยครับ องค์นี้ก็ชินเงินนะครับ เนี่ยประหลอดเงินจะขึ้นเลย โอ้กล้องก็ไม่ค่อยแจ่ม องค์นี้เป็นเหรียญตะกั่วนะครับเอ๊ะอะไรอยู่ข้างในเนี่ย เหมือน ได้สายสิญจน์หรืออะไรสักอย่าง เป็นเหรียญหลวงพ่อ ทองสุขอินทโชโตนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับเอ๊ะน่าจะหลวงพ่อสุขวัดตโนดหลวงมั้งเนี่ย ใช่ครับวัดตโนดหลวง ปี2492ครับผม เนื้อตะกั่วครับเก่าดิ องค์สุดท้ายครับ หลวงปู่ทวด น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับก้นลายเซ็นครับ ดูไม่เป็น <laughs> ซื้อแค่ชอบ นะฮะ คนลายเซ็นครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นี่ยาขัดนะครับสีแดงๆเนี่ยยาขัดยังอยู่เลย อ๋อเป็น เนื้อ ทองเหลืองรมดำนะครับ กล้องไม่แจ่มโอเคครับทุกท่าน ประมาณนี้ นะครับมารีวิวให้ชมกันเล่นๆชมกันเพลินๆนะครับติชมได้นะครับแต่อย่าด่า <laughs> ด่าแล้วเดี๋ยว หนีไปร้องไห้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอให้มีความสุขกันมากๆเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ